เย้คนดูโคตรหล่อโคตรตรึงอ่ะ หวัดดีวัยรุ่นเมกาหวัดดีวัยรุ่นดูไบหวัดดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม
基地即将开放，请做好准备。
High Energy Hero นะครับเป็นเกมแนวเหมือนกับตัวเกม Apex Legends บนประเทศจีนหรือว่าเซิร์ฟจีนนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะวิธีการโหลดก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ใครที่เล่นบน iOS เนี่ยต้องย้ายไปที่ store จีนนะใครที่เล่นบน Android เนี่ยก็โหลดผ่านตัวแอป TapTap ก็ได้นะครับหรือว่าโหลดผ่าน APK อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้รหัส WeChat ในการเข้าเล่นนะครับ WeChat จีนนะ อย่าลืมไปสมัครกันนะจ๊ะ โคตรหล่อโคตรตรึงอ่ะมาดิ Take it easy bro take it easy มาว่ะมาว่ะนี่ผมเล่นแบบแนว Battle Royale นะคนดูนะ มันจะมีแบบว่าโหมด5ปะทะ5อะไรพวกนี้ด้วยนะจ๊ะ อย่างรออย่างตรึงไม่ดึงได้ไงนี่สตาร์ทลงไปแล้วนะครับ start the area ลงมาแล้วนะฮะสตราปูจับสกัวปูนาฟกลัสปูติงนะเอ้ย มาเด้มาเด้ ปั๊บ หาของแถวนี้ก่อนแล้วเรา ตัวผมนี่มันเป็นตัวฮิวนะคนดูนะอุ้ยเจอของแล้ว อุ้ยมีคนมานี่ อะไรมาเก็บของก่อนสวยครับเพื่อน อีกอันนี้ไว้ก่อนโอเคไป อยู่ไหนกันจ้าอยู่ไหนกันจ้า เย้ เฮ้ย ไปไหนกันหมดวะน่ะ โอเคอุ้ยได้ของดีว่ะ ไปเลยจ้าไปเลยจ้า ไปด้านบนนะฮะ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง 500,000 sub แจกยับ3ต่อครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุกๆ100 บาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่2ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีลุ้นต่อที่3ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลยชวาบโอเคอุ้ยมีของแถวนี้เต็มเลย very good very good สวยครับเพื่อน ไปไป เฮ้ย โอ้แม็กยังเตรียมแม็กยังเตรียม อะ อยู่ไหนกันหมดครับ วินั่นไง มาดิมาดิ สวยดาวครับ เพื่อนเรามันสแกนเจอพอดี
场面越来越混乱，
อุ้ย
大家当心！
มาดิมาดิ
射击，
ดาว
解决掉敌人了。
สวย ถึงจะจัดถึงจะจัดคนดู
再给护甲充能。
อยู่กรอก่อนเลยครับคนดูนะ สวยสวยเพื่อนรูดอู้เจอ snipe เจอ snipe นี่คูณ4เก็บเลย สวยหูพอแล้วแหละอันนี้อิ่มละ มีของให้เก็บไหมแถวนี้โอ้ โอเค อิ่มจัดจัด ลาดให้เพื่อนลาดให้เพื่อน <laughs> เอาว่ะเอาว่ะโอ้แค่นี้ก็พอแล้ว เหลือเกราะนะเหลือเกราะผมต้องการเกราะเนี่ย
救援无人机已部署，坚持住！
เปิดดูดิ โอ้มีเกราะให้ใช้ไหมอะพี่ผมไม่มีเกราะใส่ตัวเลยนะเนี่ย เดินหาของกันก่อนนะครับน้องๆเล่นชิวๆตึงๆนะ ชิวๆตึงๆคืออะไรวะ วัตเฮก เวลาแม่งสแกนหาอย่างเดียวตอนนี้ สวยเกราะตรงนี้มีไหมเนี่ยโอ้สกบคูณ4ว่ะ เฮ้ยคูณ4เราเปลี่ยนได้นะจริงๆ สวยโยนนี่คูณ4ใส่เข้ามาครับนี่คูณ2ทิ้งไป โอเค
警告！信号区正在移动。
ที่เหลือก็คือเหลือเกาะเนี่ยหาเกาะจากไหนนี่มันจะมีเพื่อนเรามันจะมีเกาะเท่ๆดีๆไหมเนี่ย ไปเลยครับ เฮ้ยเพื่อนเราแม่งตึงจัดไปตรงนู้นแล้ววะ เฮ้อะไรอ่ะ อุ้ยนี่ไงเกราะโอเคอุ้ยแรมเลย แรมเลยครับฟูมากับเพื่อนนี่แม่งดีอย่างนี้นี่เองนะคนดูนะ
空投支援已就绪，
เราเจอของดี
需要请举手。
โอ้อันนั้นเกาะเรามีแล้วคนดูเกาะนี้ ต้องไปยิงตัวอื่นหาเกาะแน่นอน โดดไปครับ ดูกี่ไหน
启动飞行模式。
<laughs> เฮ้ย วาง
这里交给我吧，
ควบ วางกรอบป้องกันให้เพื่อนก่อนครับ
救援无人机，敌人被击倒了。
สวย
启动飞行模式，解决掉敌人了。
เฮ้ยเพื่อนเราแม่งแย่งผลงานว่ะ เปิดครับ ไม่มีของอะไรเลยอ่ะอันนี้ กระโดดหยอง
起飞。
อะไรไปฮะ แล้วเราเรียกอันนี้ได้วิยังไง อ๋อกดแม่งเลยกดอะไรเนี่ย
走这边吧。
อุ้ยยิงไม่โดนเฉยเลย มุมนี้มีไหม เฮ้มันสแกนคนดู แป๊บนึงนะผมเปิดแรมเพจ มันจะได้เล่นโหดๆขึ้นไง เดี๋ยวเปิดทัดหน้าจอนี้ด้วยดีกว่า การสัมผัสนี่ไม่ใช่ ป้องกันการไม่ได้ตั้งใจตรงนี้ มันจะได้ไม่หลุดไงมันจะได้ไม่หลุดเฟรม เลยอันนี้เล่นบน gaming phone มันจะเป็นอย่างนี้มันจะดีอย่างนี้แหละเฮ้ยตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนไปวิ่ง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 
我想应该走这里。
มาว่ะมาว่ะ
射击，
ไหว
敌人被击倒了。
เก็บอันนี้ก่อน
解决掉敌人了。
สวย ตรงนี้มีครับตรงนี้มี
我想应该走这里。
วิ่งเนี่ยเราวิ่งเนี่ยเราแวะเก็บของซะหน่อย อันนั้นยิงไปแม่งหายเงียบไปเลยว่ะ
子弹装填中，
เดี๋ยวระเบิดไปก่อนนี้คนดู
光片手雷丢出去了，烈焰手雷，启动飞行模式。
อยู่ไหนครับน้องนี่ถ้าเราได้ตัวสแกนมาป่านนี้เราหาเจอแล้วนะว่ามันอยู่ไหน มันหายไปเลยว่ะ โดนยิงหายไปเลยว่ะ What the hell เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
救援无人机已部署，
จากมุมไหนวะนั่นไงเห็นแล้ว
坚持住！
นี่เนี่ยล่วง
敌人被击倒了，
อย่
加给护甲充能。
ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆเจอไม่ดีมันจะไม่ปลอดภัย <laughs> บอกแล้วอย่ามาเล่นกับพี่นะไอ้หนุ่ม
快装弹，安全第一。
ล่วงเลยครับเจอยิงสวนเข้าไป ไปเตรียมขึ้นนะครับข้างบน โอ้ยกดผิด กระโดดครับไต่ขึ้นไปครับอ้าว หายไปว่ะหายไปอย่างปริศนา ไปตายตรงไหนเอ่ย
部署救援无人机，
ผมเรียกอันนี้ลงมาก่อน
空投支援舱准备。
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง 500,000 sub แจกยับ3ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย เรียกกล่อง airdrop โนตรึง สวยครับเพื่อน เอากดอะไรวะเมื่อกี้นี่กด E กด E สวยโอ้โอ้ของอิ่มจัด เย้ มาฮะ ไปลุย ของดีตัวนี้ โอเค เฮ้ยมีรูปตีนอยู่แถวนี้ มีรูปตีนแถวนี้คนดู นั่นไง
场面越来越混乱，大家当心！
นี่เด นี่เด นี่เดล่วง
敌人被击倒了。
นี่เดล่วง อีกตัวอยู่แถวนี้จริงๆด้วยนะครับคนดู สวย อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยดาวนี่ไงวะ เราควรตั้งโล่ก่อนนะเมื่อกี้ดิ ตายเลยแม่งเอ้ย
正在运送支援舱。
What the heck นี่เราก็รอแต่เพื่อนจะชุบเรานะครับว่าจะชุบเราตอนไหน <laughs> ชุบหน่อยเพื่อนโอ้ยตัวนี้มันตัวบินได้เนี่ยมา skill เสริมมันเนี่ยโอเท ชุบหน่อยครับฮาฟู ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับรอเพื่อนเราชุบนะคนดู เพื่อนเราเพื่อนกูมันจะฉลาดไหมนี่ <laughs> ชุบหน่อยครับฮาฟู เงียบกริบว่ะ รอของมาลง จะมีโอกาสไหมอ่ะ <laughs> จะมีโอกาสบ้างไหมเฮ้ยมีว่ะ เอาดิเพื่อนเราชุบแล้วขอบคุณครับ เย้ เจอกูนี่มึง เปียวเว้ย เตรียมตัวครับโดดออกจากยาน สวยเลยครับฮาฟู ลงมาหาของก่อนเลยคนดูไม่มีปืนมันอยู่ไม่ได้นะครับ เฮ้ย โอเค ตรงนี้มี สวยสวยช่วยเพื่อนยิงไปก่อน สวยสวยเจ็บเจ็บเจ็บ สวย โอ้เดือดเดือดจัดเดือดจัดตรงนี้มีแน่ๆ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยสวยสวย ขอสไนหน่อยละกันนะลูกพี่ เก็บกระเป๋ามาเอาให้หมดไปลุย กรอบไม่มีนะฮะคนดูนะต้องไปยิงตัวนู้น ดูนั่นไงนั่นไงมาละ
场面越来越混乱，
สวยดาวดาว
大家当心！
สวยดาวดาวดาว ตายตายไม่ใช่ดาว โอ้ยไอ้นี่แม่งไม่เน้นยิงแม่งเน้นเก็บโอ้โหของกูหายหมดเลย
听好，我找到了军备库密钥。
โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้อิ่มแล้ววะพี่
警告！信号区正在移动。
อิ่มว่ะกูว่าอิ่ม
快装弹，安全第一。
Accident มาดิมาดิ ตามหามันก่อนนะครับคนดูนะเฮ้ยหลังมา ไหนผูกอุ้ยนี่ไง นี่ เก็บมันได้ไหม ตาย ตัวตึง เก็บของหน่อยนะครับ โอ้สโคปกู ลากออกมาดิ เราลากไม่ค่อยได้เลยนะเกม มึงโง่จังวะ โอเคสโคปคูณ6มาละ2คูณ4แสนนี้โยนทิ้งตรงนั้น กูด
发现头盔，
ไปออกไปข้างนอกครับ
等级1。
ลำยาแป๊บหนึ่งได้ไหม อุ้ยเพื่อนเราบวกกันอยู่นู้นนะอย่างนัวนะคนดู โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม High Energy Hero นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะสำหรับวันนี้พี่โคกดตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้านี่เป็นเกมมือถือด้วยคนดูเด้อไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคกดตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า เป็นจ้า Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ100 บาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย